ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะมีการขยับย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเมื่อดาวเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างไรในช่วงที่ดาวศุกร์ก็โคจรมีกำลังแรงที่สุดในรอบปีเป็นมหาอุดนะคะท่านใดที่ลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15สิงหาคมถึง14กันยาก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะมีการย้ายหลายดวงนะโดยเริ่มตั้งแต่20มกราคมนะคะดาวพุธก็คือดาวเรื่องเงินและลาภผลของชาวสิงห์นะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะดาวพุธช่วงนี้นะคะจะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ก็คือดาวประจำตัว เป็นช่วงที่เรื่องการติดต่อสื่อสารของชาวสิงห์นะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะกับเรื่องราวทางการประสานงานทำงานเป็นกลุ่มทีมนะคะเนื่องจากเป็นเรื่องของดาวการสื่อสารที่เข้าสู่ภพเรือนเรื่องปัญหาอุปสรรคนะคะเป็นไปได้ว่าอาจมีการติดต่อประสานงานในกลุ่มในทีมที่เหนื่อยขึ้นนะบางทีมาจากการเปลี่ยนแปลงรอบตัวนะคะเรื่องราวของการซ่อมแซมอุปกรณ์นะช่วงนี้เป็นได้กับเรื่องโทรศัพท์มือถือรวนนะคะใครที่โทรศัพท์ดีอยู่แล้วนะระวังเรื่องการหยิบถือตกหล่นนะคะเกิดความล่าช้านะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีบางทีเป็นเรื่องระบบเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าช่วงนี้จะมีลักษณะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะบางทีเป็นเชิงอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็ระมัดระวังข้อมูลสูญหายวุ่นวายปวดหัวนะคะชาวสิงห์อาจไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการนะคะที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหาได้นะช่วงนี้จะเป็นลักษณะงานแก้ไขถือว่าโดดเด่นนะคะการเงินการทองลาภผลบางทีได้มาจากเรื่องการทำงานเชิงที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นนะคะหรือว่าปัญหาของคนอื่นมาเป็นงานของเรานะนอกจากนี้นะคะ เป็นช่วงที่อาจมีกิจกรรมประเภทติดต่อเอกสารนะต้องวุ่นวายกับเรื่องของข้อมูลตัวเลขนะคะการยื่นเรื่องเอกสารวิ่งเต้นต่างๆช่วงนี้มีจังหวะรอคอยล่าช้านะหรือคำตอบบางอย่างก็คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะส่งผลกับเรื่องราวในเชิงการสื่อสารโดยภาพรวมของชาวสิงห์นะถือว่ายังคงต้อง อดทนมากขึ้นนะบางอย่างไม่สำเร็จในครั้งแรกนะคะก็ถือว่าอดทนทำต่อไปเนื่องจากดาวแวดล้อมก็ยังมีดาวส่วนที่ดีอยู่นะคะ สำหรับข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารโคจรถอยหลังนะคะกลับเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นก็คือภพเรือนลาภะนะคะดาวอังคารเป็นดาวเรื่องสุภะและพันธุของชาวสิงห์นะช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะเป็นการโคจรย้ายภพเรือนที่ผิดปกตินะเนื่องจากเป็นการถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะชาวสิงห์จะมีลาภผลแปลกๆเกิดขึ้นนะเช่นช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่กลับมาเกื้อหนุนนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดั้งเดิมในอดีตนะคะหรือคนที่เคยเกื้อหนุนกันมานะคะก็ย้อนกลับมาให้ประโยชน์นะคะเรื่องของการมีโชคลาภจากเรื่องพันธุนะคะช่วงนี้จะได้เงินบางประการจากเรื่องสินทรัพย์นะคะการเกี่ยวข้องกับของเก่าของเดิมเรื่องราวในอดีต เป็นช่วงที่อาจจะเดินทางกลับไปยังสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะเพื่อทำงานเพื่อปฏิบัติภารกิจนะหรือช่วงนี้การเดินทางแบบวกวนนะคะเกิดขึ้นนะแต่ก็ได้รับผลก็คือไปแล้วได้เงินนะคะหรือว่า การเจรจาทางการงานช่วงนี้อย่างที่บอกงานแก้ไขงานที่ทำไม่เสร็จสักทีนะคะหรืองานที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะก็จะเป็นช่องทางทางการเงินอีกรูปแบบหนึ่งของชาวสิงห์นะคะสำหรับในข้อ3นะคะดาวศุกร์จะโคจรย้ายภพเรือนวันที่28มกราคมนะคะจากเดิมดาวศุกร์ของชาวสิงห์อยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะกับเรื่องหน้าที่การงานสังคมนะคะในช่วงปลายเดือนมกราคมนะก็ถือว่าดาวศุกร์มีกำลังแรงที่สุดในรอบปีนะคะเป็นมหาอุดในภพเรือนมรณะไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะเป็นดาว68นะสำหรับชาวสิงห์นะคะเมื่อดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องงานนะคะเรื่องสังคมนะเข้าสู่ภพเรือนที่มีความหมายเชิงเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้ชาวสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องทีมงานกลุ่มนะคะหรือว่าสัมพันธ์กับเรื่องแวดวงต่างๆรอบตัวนะเป็นข่าวคราวบางอย่างที่ส่งผลปุบปับฉับพลันรวดเร็วได้นะเนื่องจากดาวที่ไปอยู่ในภพเรือนมรณะมีกำลังแรงนะคะส่งผลโดดเด่นนะคะกับงานการประเภทที่เดินทางไกลนะช่วงนี้อาจจะเดินทางไกลมากเป็นพิเศษนะคะงานการประเภทต่างชาติต่างภาษานะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับ สุขภาพความป่วยความเจ็บการพลัดพรากนะแวดวงนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะคะรวมไปถึงดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องราวของคนต่างวัยนะช่วงนี้ชาวสิงห์อาจจะได้ประโยชน์จากการงานประเภทเหล่านี้นะคะอย่างไรก็ตามเป็นภพเรือนเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องการจบลงจบวาระจบสัญญาเรื่องของการหมดช่วงต่างๆนะก็ถือว่าชาวสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงสังคมเกิดขึ้นนะคะในช่วงประมาณปลายเดือนมกราคมนะคะกับดาวศุกร์นะคะมีกำลังเป็นมหาอุดนะเป็นคำขยายดวงดาวก็คือมีกำลังแรงกำลังสูงนะคะซึ่งในรอบปีก็จะเป็นอยู่สักช่วงหนึ่งนะก็ไม่ได้เป็นทุกเดือนนะคะเดือนนี้ดาวศุกร์จะเล็งสัมพันธ์กับภพเรือนการเงินนะคะอาจเรื่องเงินที่เป็นไปได้ที่อาจจะได้มาแบบเงินก้อนเงินใหญ่เงินเยอะก็คือเรื่องเงินจากมรณะนั่นเองนะคะเรื่องของการได้เงินจากการต่อสัญญาหมดอายุบางอย่างบางทีได้เงินมานะคะจากเรื่องการชดเชยนะคะเงินที่ได้มาจากความเสียหายต่างๆนะหรือเงินเก่าๆช่วงที่67ยังได้ไม่ครบหรือยังไม่ได้นะคะก็มีเกณฑ์อาจจะได้เงินในอดีตเงินที่รอคอยนะคะเรื่องของเงินทองจากมรดกสินทรัพย์นะคะขายของเก่าของเดิมนะหรือว่าช่วงนี้มีโอกาสได้ รับมรดกปุบปับฉับพลันนะจากสิ่งที่ อยู่ในอดีตนะคะช่วงนี้มาทำเงินให้กับชาวสิงห์ เงินทองจากทางไกลต่างประเทศนะคะก็เป็นได้ด้วยเนื่องจากเป็นความหมายรวมในเชิงคำว่ามรณะนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นภพเรือนรายจ่ายด้วยนะชาวสิงห์อาจจะมีรายจ่ายข้องกับการ ต่อสัญญารายปีได้ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตนะคะประกันรถยนต์พอดีหรือว่าเรื่องราวการ หมดอายุต่างๆก็ส่งผลให้เราต้องซ่อมแซมข้าวของนะคะ รายจ่ายเรื่องคู่ครองนะคะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์บางทีเป็นบางสิ่งที่ปฏิเสธได้ยากนะก็หยิบจ่ายใช้สอยไปนะคะเรื่องราวทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับคู่กรณีนะคะช่วงนี้ก็จะเกิดคู่กรณีได้ง่ายรวมไปถึงการใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขทางใจช่วงนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะสำหรับในข้อที่4นะคะดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวสิงห์นะคะได้เงินปุบปับฉับพลันนะอย่างที่บอกบางอย่างที่ เป็นของเก่าของเดิมในอดีตงานแก้ไขนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่รอคอยนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีจังหวะอยู่ดีๆก็ได้มานะคะ ได้เงินไม่มีสาเหตุนะ เนื่องจากดาวพระเกตนะคะ เป็นดาวเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องบุญเก่าที่ทำไว้ ช่วงนี้ดลบันดาลให้ชาวสิงห์มีเกณฑ์หยิบจับรับเงินจากเรื่องงานแปลกๆนะคะ หรือว่ามีโชคฟลุกโชคเฮงทางเรื่องของการแย่งชิงประมูลแข่งขันนะ ได้งานใหญ่ได้เงินเยอะมานะคะ อย่างไรก็ตามระวังเสียตังค์ด้วย แล้วก็มีรายจ่ายทางการเดินทางค่อนข้างมากได้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ ชาวสิงห์จะมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการคบหานะคะ ช่วงนี้ที่ไปอยู่คู่กับดาวศุกร์นะ จะเป็นเชิงเรื่องของการรีเทิร์นได้นะคะ ความรักเก่ารักเดิมนะ หรือว่าเป็นเชิงความรักต่างวัยที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ เรื่องราวทางการเปลี่ยนแปลงก็ได้เหมือนกันนะ มันเป็นภพเรือนที่เป็นกึ่งดีกึ่งเสียนะคะ ในเชิงความเปลี่ยนแปลงก็คือการตัดสินใจทางการคบหาช่วงนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ ไม่ว่าจะตัดสินใจคบหาหรือว่าตัดสินใจถอยคนละก้าวนะ เนื่องจากดาวในภพเรือนมรณะก็คือเรื่องราวของการจบลงได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็คือดาวการสื่อสารซึ่งอยู่ในภพเรือนอรินะคะ เป็นลักษณะคำพูดคำจานะ บางทีมันก็เกิดจากสิ่งที่เราพูดเร็วพูดไวคิดไม่ทันนะคะ ก็ส่งผลเสียได้เหมือนกันนะ รวมทั้งเรื่องราวทางความผิดพลาดในการสื่อสารเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ บางทีเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเร็วก็กลายเป็นเรื่องช้านะ เนื่องจากเรื่องการติดต่อสื่อสารรอคอยนะคะ รวมไปถึงความหมายเชิงการขนส่งต่างๆนะ ใครที่ค้าขายออนไลน์นะคะ ช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องมากับเรื่องการนัดหมายการขนส่งมากเป็นพิเศษ ดาวคู่ 68 นะคะ ส่งผลกับชาวสิงห์ช่วงนี้การใช้อารมณ์ก็จะมากขึ้นด้วยนะคะ บางอย่างตัดสินใจรวดเร็วนะ ไม่ค่อยมีเหตุผลนักนะคะ หรือการคบหาชื่นชมชื่นชอบใครช่วงนี้บางทีมันมาจากเรื่องอารมณ์รักใคร่ที่ไม่มีพื้นฐานของความเป็นจริงหรือเหตุผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคบหาคนใหม่ๆนะคะ การหลงไหลกับเรื่องสัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือเรื่องลูกหลานบริวารนะ ก็คือใช้จ่ายเงินเพื่อความพึงพอใจนะคะ หรือว่าความรักใคร่เป็นพิเศษ ดังนั้นก็เป็นเชิงเสียเงินได้จากเรื่องของอารมณ์ของเรานะคะ ใครที่กำลังมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างแวดวงนะคะ ต่างอายุต่างวัย หรือว่าคบหากันเพิ่งเริ่มนะ ช่วงนี้ก็ระวังว่ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คบหาเพื่อหวังบางสิ่งจากเรานะ หรือว่าเป็นช่วงที่มีความรักใคร่เสน่หาแล้วมันสิ้นเปลืองนะ ก็เป็นได้สำหรับชาวสิงห์นะคะ ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับชาวสิงห์นะคะ ในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะ ที่มีทั้งเรื่องราวดวงดาวที่มีกำลังแรงนะคะ รวมทั้งในส่วนดีและส่วนที่ให้ไว้เพื่อเตือนใจนะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ